นี่คือถ่าย แข่งเล่นอะไรครับ นะพี่ดิน
แข่งเล่นจับสี ป้าย
นี่แล้วน้องดาเล่นอย่างนี้น้องดาเนี่ย เล่นจับกูเจ้า เราชนะเราเล่นก่อนกา
ละ
นะ จำไว้เนาะเปิดข้างเดียวเปิดอย่างสองรอบ
หนาว
<laughs> อย่าขี้โกงนี่
เหลือแต่ เหลือแต่เบื่อ
เดี๋ยวป้าพบเรา
หนาว
นะ
เห็น
หมอมันคงเห็นว่ะมันมืด จักอย่างกันถ้าประจำ
มันโดนมันโดน
ห้องน้ำต้องจำล็อกนี่เมื่อกี้อันหนึ่งสองสามสี่นี่ล็อกนี่ยังจำเอา ล็อกล็อกเนาะ
โอ้นี่ไอดินเดาเดาก็เล่น เดาเย็น
ยุง
เดา สีดำไหม
เอาไปไหนสองลูกสองหนึ่ง เอา ไปไหนกันเนี่ยอะไปไหนอ่ะ
ไปเดิน
ไป เดินเล่น อ้าวล้ำขนาดเนาะ
บ้านอยู่ตรงนั้น
มาไทย
ว่าใส่ยายอนุบาลสอง
มาถึงแล้ว
ตัว
ดูเด็กๆเล่น
ติ๊กติ๊ก
เล่นอย่างก็
แม่ ติ๊กดูสีเขียวแม่
อ๋ออันนี้ตานี่ปีวัช อันนี้รอบสอง
นี่ใช่ปะ
ของน้องดา
โอ้
จะชนะปีวาได้ก็
แล้ว
ลองดูกันต่อไป
ว้า โอ้ยแดง โอ้ยสีดำ
โอ้พีเตอร์ได้เยอะ ปีดีนะปีนี้ได้กี่กู้ จะหมดละ
สีฟ้า ไม่ใช่ โอ้ยเสีย โอ้ย มันมีสีแดง โอ้ยสีดำมันมีเด็กสีดำมันมีก็มาห้อยนี้พอ ตัวมันมีแล้ว เอี่ยมสีเขียวกันได้สีเขียวอันนี้สีเขียว เหลือง สีเหลือง
ดูน้องดานะคะน้องดายิ้มหน่อย
เหลือง
น้องดาดูเครียดๆนะเนี่ย นะ เล่นอย่าเครียดดิลูก
เขียวอ่ะดำเหมือน
เล่นต้องซี relax ดิ
ชนะ
ไม่ได้นะ
ตัว เย้ชนะ
ต้องมีสมาธิในการเล่นอ่ะ
ได้ละยายจำได้ละ
อย่างงอแงน้องนะอย่างงอแงดิน้องดา
โอ้ยดำดีกว่า นี่ได้ปูสีดำแล้ว
เอาเล่นสองอันนี้
ตาไปดิน
ก็เพราะว่าน้องท้ายถูกแล้วไง
สีแดง
เนี่ยน้องท้ายถูกอีวีแล้ว แล้วน้องกะ
ว่ากันเล่นนี่นะ
น้องขี้ขาดเอามาวางก่อนน้องก็เลยเรียกต่อ
อ๋อ ไม่ไปได้วันหลังต้องยิบออกเลยเดี๋ยวมันอย่างงงใช่ไหม
ว่ากันเล่นนี่นะยายหลอดตาคะ
แล้วเรายังกิน
โจแกไปให้ล้นตะบาละยังกี่จ้ะ
ไอ้ไหนเนี่ยโมโห
อันไหน
<laughs> กินปลากระป๋อง
อ่ะ
นี่เหรอ
มันเป็น
นั่น แม่ก็มาพูด
โอ้ยจำได้ละ
โอ้ยดำ
เล่นอย่างนั้นน่ะ
สีเหลืองแล้ว
เล่นเกะอันนี้นะ ท้ายผลไม้
เข้าไปดินจำได้
ยายตาฟ้าก่อนนะ
ตาไปดิน
ไปที่ไหนไกลนะ
ข้าวไปกะเตอร์
อืม ข้า
โอ๊ย
ว
เกินย้อนให้ดิน
เนี่ยตายไปเยียวยาไปแอลล่าปล่อยเตอร์อยู่คนเดียวเนี่ย
เอ้า
ยายตาฟ้าจะไปเข้าตู้อีก
ย้อน สีแดงที่เกินได้สีแดงง่าย สีเขียว สีแดง สีดำ อ๋อของเราสีดำได้ไปว่าใส่เอ็มทำมาเลย ไม่พอขอมาได้
เล่น
ของคุณแล้ว
มีว่าต้องไหลใกล้ๆก่อนดี
มาได้ สีดำสีดำอันนี้ไง
ได้
โอ้ ได้ ห้ากูแล้ว
ครึ่งกระดานแล้วครับ ดูดิว่าใครจะ
กูแล้วเนาะ
ได้เยอะกว่ากัน
เอ้ยจะได้ต่อ ตะกี้ไม่ได้ชนะ ตาไปดิน ตาไปดิน
เอาไหนดูดิเหลือน้อยเดียวแล้วเนี่ยขายได้เยอะเนี่ย
สีแดง
เราไปดินเนอร์ปีเตอร์
ตาไปดิน
เดี๋ยวนะปรากฏแล้ว
มามีดาบมีดามามี สีเหลืองเหรอ เฮ้ย แดงมีแดงมี เย้
นี่
ต่อไปวางไม้ต่อ
เอาใหม่
วางไม้ต่อปลาไว้ตรงนี้ ปลาไว้ตรงนี้ขอเริ่มก่อน ทำนี่ มานับจัดหู ไม่ตรงข้ามนี่เด้
น้องดา
ต่อไป สีอะไรก่อน
น้องดาเยี่ยมหน่อยเร็วสู้ๆนะยกมือนี่สู้ๆก่อน
เดี๋ยวก็ยกขึ้นมาตั้งแต่เลยมันบ่ได้
น้องดา น้องดาคนเก่ง
มา ที่กูในนั้นที่กูในนั้น
ตี
เข้าก่อนนะคะ
เยี่ยมหน่อย
เป็นลูกในนั้นแถวนี้
ยิ้มหน่อยอ่ะยกมือก่อนสู้ๆแค่นี้นิดเดียวเองเดี๋ยวน้องดาเก่งแล้วน้องดาเล่น เดี๋ยวน้องดาใจ นี่หยัง
แอปเปิลเขียว มาเดิน
แล้ว
ยังเยอะ
ห้ามเลือกห้ามเรือ เหลือได้อันเดียว
พี่เจนห้ามบอก
เล่นดีๆอ่ะพี่ว่าน้องดาวเล่นดีๆอ่ะ
โอ้แสบ มิสเตอร์เดี๋ยววิธีจะออนหัว สาว รู้สึกแปลกๆแฮะ
นั่นนะมีการออนด้วยนะ ดูดิดูปีดินเนอะปีดินมันยังออนเนอะปีเตอร์นะ
หัน อ่ะปิ้นนี่ พี่เตอร์ แดง อย่าแบบ ไปดินต่อเลยต่อไปดินเลยตาพี่เตอร์น่ะ แตงโมลูกใหญ่
สี่กูยาได้สี่กูแล้วนะ
สับปะรด
หนึ่ง
สับปะรด
หนึ่งกูอยู่อะ
โอ้ ตาไปดิน ตาไปดิน เบี้ยวอ่ะ หัวแหง อ๋อสปี
เขียวมี
น้องดาต่อ สีดำเอา <laughs> ได้สีดำ
ตัวดับ
อ่ะสีดำได้ละ สีอย่างวะ
แดงแบบนี้
เอา
โอ้ไทยสุกด้วย ขนาดที่เกิดดาวน่ะ
เขียวบะมี
มันจะสีเหลืองอะ
ดำนี่ดำบะมีอ่ะ
เอ้ยเหม็นเหม็นเหม็นสุดเลย
เอา
เดี๋ยวอ่อนนั้น
ไหน
ต่อไปยามสามัน ลุ่มก่อนอุ้ย
ได้สีเหลือง
ต่อไปด้านนี้อุ้ย โอ้โหต่อไปสองนี่ไงอยากได้ป่ะ
อร่อย
ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ด
ได้อ่ะมีแต่สีเหลืองสองอัน
นี่ สองกู13กูกะ
หนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
สอง สามกู
1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 12
4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 22 เป็น 24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 เป็น
โอ้ดีเนี่ย
30 31 เป็น 33 32 เป็น
จกปากยัง
36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40 เป็น
8 40
40 41 เป็น 44 42 เป็น 48 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 5 10 เป็น 50 51 เป็น 55 52 เป็น 60 6 1 6 6 2 12 6 3 10 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60 เป็น 60 61 เป็น 66 62 เป็น 72 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70 เป็น 70 71 เป็น 77 72 เป็น 84 8 1 8 8 2 16 8 3 20 8 3 24 8 10 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80 เป็น 80 81 เป็น 88 82 เป็น
นะไม่ดีกะ ลิ้นอยู่ดีๆแปลหยัง
82 เป็น 72 7
หืม
เอาไม้82เป็น9อะไร
91 92 99 96
เอาไหมเอาดีๆอย่าเล่น
92 96แม่อะไรแล้วนะ แม่แม่เจ็ด แม่แปดแม่เก้าแม่อะไรแม่เก้าเก้าโอ๊ยแม่แปด
อืม เก้ากับกี่แปดสิก็เก้าอย่างเก้าสมมติ
เอาเลยฮะ
ตั้งใจงานดีๆการเรียนง่ายดี
ตะกี้แม่อะไรนะ
ก็แม่แปดก่อนเร็วเขาใจเก้าเลยเร็ว
ได้
9 1 9 9 2 10 8 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90 เป็น90 91 เป็น99 92เป็น108 10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น110 11เป็น110 12เป็น120 11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 99 11 10เป็น110 11 11เป็น121 11 12เป็น132 12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 6 42 6 72 12 7 84 12 8 96 2 9 182 10เป็น120 12 11เป็น132 12 12เป็น144
โอเคเก่งมาก
น้อย
เอาเริ่ม
กาไก่ขอไข่ขอขวดคอควาย คอคน ระฆังงองู จอจาน สอสีชอช้าง
อู้จะได้ก็ได้เป็นเพลงไงแบบเป็นเพลงก็ได้แล้วแต่
เอาเพลงนะ
เอาเป็นเพลงโอเค
เอาไหมเอาเริ่มไหม เอาลองไปเพลงเอาไหนที่มันถนัดอ่ะก็ลองไปกันมันถูกต้อง
โทน 1 2 3กะเอ้ยกอไก่
ลองท่องให้มันถูกอ่ะ
ขอไข่อยู่ในเรา ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอละคัง ข้างขวา งองูใจกล้า ดอจานใจดี
น้องมีสมาธิอ่ะน้องทองดี
จา จาจานชอจริงจีจังชอช้างวิ่งหนี สอโซลานดีชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภาดอชดาสวมพันดอปักกักหุนหันทอทานเข้ามาลอง พุทโธใจ
เอาหีบไปไหนอ่ะ
ตาพุนเธอหน้าค่ะตาผู้เฒ่าเดินย่อง นอน ใน มอง ตาเด็กต้องรีมน ตอเต่าตำตุ่ม ทอถุงบีทงทอทหารโดดทง ทอทง
พอทองยังอ่ะ
ทอทงคนนิยม ทอทงคนนิยม หนูกบไข่บ่ไม้ไม้ทับผม ปอปลาตาคม พอพึ่งทำรัง ปอฝา ตา น พอฟ้าทนตา
พอพาน
พอฟางตั้งพอผ่านสะอาดจังพอลำเพาคางใบ มอมาคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไปลอลิงไต่เรา วอแหวงลงยาวสอสาลาเงียบเหงา สอฤาษีหนวด ยาว เสือดาพาหนอง ทหีบสายผ้าลอจุลาผ้าพนองออ่างเมียงนองฮอนคูกา
โอเคอ่ะ
แมว R C H R I อะไรอ่ะ
แมว
จำมาได้
เอาได้มาอย่างมากระท่องกะ
ได้แต่แคทแมว
โอ้อย่างอื่นด้วยกะ
ดอกดอกหมาแล้วดอกหมา
ต้องไปเอาสมุดมา ดอกต้องเอาสมุดมาเอาไหม ดองดอง
อืม
เอาไหม
แคทนี่ไง
นี่ว่าเราได้สบาย
เอาราตรีสวัสดิ์บ่เดี๋ยว
นี่นะแครนี่นะแคร
Good night.
Good night.
อืม
ดอกกับแคร
Good night.
Good night มัมม่า
เด็กมาม่า
Good night ป๊าป๊า Good night ปีวะ Good night อันนะ
อืม
Good night ยายใจติ้ง Good night กู
อืม อืม
ฝั ดีนะทุกคน
อืมอืม
Morning สวัสดีตอนเช้า Stand up ยืนขึ้น Sit down นั่งลง
แล้วตอนบ่ายอย่าง
ตอนบ่าย
เก๋
ฮะ
อะไร
กูดอย่าง
Afternoon.
ตอนเย็น
Good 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 goodbye.
ตอนเย็นนะ evening ไหมเหรอ
Evening, evening.
อืมถ้ารักอ่ะเหรอ bye bye goodbye.
Goodbye.
See you again tomorrow.
See you again. Goodbye.
See you again. Goodbye. Goodbye.
See you again อย่าง see you again tomorrow. Tomorrow คืออย่าง tomorrow นะ
โอ้ฮะ
อืม tomorrow ก็คือพรุ่งนี้จะเจอกันพรุ่งนี้ไง หมวยอะเล่นหมวยอะ
เจอกันตรงนี้เหรอ เจอกันตรงนี้
อืม
แล้วไปเจอกันที่ไหน
ว่าหนึ่งสองสาม
ก็ที่ไหนกันแล้วแต่กับพรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันพรุ่งนี้ค่อยเจอกันกัน
เต่าเอ้ยเต่า
เต่ามันมี800ขาสี่ตีนเดินมา
เต่า ฮะ
มันเอาหัวไป
อ่ะนับหนึ่งถึง100อ่ะ
คน เต่าสอง
หนึ่ง
ภาษาอังกฤษดิ
One, two, three, four, five, six.
อ่ะท่อง เอาไม้เอาไม้ท่องพร้อมกันน้องแดท่องตัวไว้
เซเว่น อ๋อเซเว่นตีห้องไป
จะได้ฮู้
A
ไง
B
ตี
C
บี
เอาไม้เอาแล้ว
D D D
One, two, one, two, three,
3, 4,
four, five, six,
5 6 7
7,
8
8,
9
9, 10.
nine, 10,
10
12, 11,
12 11
13,
13
14,
นอนด้วยดีๆนะ
15, 16,
15,
17,
17,
8
18, 19,
18, 19,
13.
13.
งั้นไง
หนึ่งสอง 13 เอ้ยไม่ใช่สิ
จิงกง
งั้นไง
อะไรอ่ะ 30 หรือเปล่าเอ้ยบ่แม่น 30 30
30 31.
ที่ว่าอันนี้
31, 32, 33, 34, 35, 36,
แปด
อืมอืม
37, 38,
สาวหันเลย
30,
กับสาวก็อู้ไปแล้วเดี๋ยว
39,
ฮะ กี่สิบ
30, 30 แล้วก็ 30 ใช่ไหม
กินกล้วยไหมกินช็อกโกแลตไหม
31, 32, 33,
อุ้ย
34,
แมงเต่าท้อง
35,
ตบมัน
36,
เอาบอกคือท้องเตอพี่ว่าไง
37, 38, 39.
40,
41,
41, 42,
42, 44,
43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51,
นั่งดีๆเอานอนลงดีๆนอนนอนดีๆดี
52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61,
62, 63,
64, 65,
64, 65, 66,
66,
67,
67, 68,
69,
70,
70,
7,
71, 72,
72, 73,
ๆนอนในนี้แน่ดิน
74, 75, 76, 77, 78, 79, 80,
81,
82,
82,
83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99,
98, 99,
100
21,
21,
100
two, 100,
100
100.
100.
100.
Bye bye.
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย Good night.
See you again. Goodbye.
See you again. Goodbye.
ว่าเป็นแมวตัวนั้น
โอ้ตะเกียนะ.